สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน พบกับมุมมองในภาคบ่ายประจำวันที่ 5 กันยายน ถ้าระหว่างวันราคาทองคำไม่หลุดแนวรับบริเวณ 1,313 ราคาทองคำก็จะมีโอกาสดีดตัวขึ้นต่อ และถ้าราคาทองคำสามารถยืนเหนือแนวต้านบริเวณ 1,333 ได้ ราคาทองคำก็จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,344 แต่ถ้าราคาทองคำหลุดแนวรับบริเวณ 1,313 กรอบด้านล่างจะอยู่ที่บริเวณ 1,302 ถึง 1,300 สำหรับคำแนะนำในวันนี้ เน้นเข้าสะสม โดยราคาทองคำมีแนวรับบริเวณ 1,313 ถ้าราคาทองคำไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ 1,333 นักลงทุนควรปล่อยของออกบางส่วน ถ้าราคาทองคำสามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 1,333 ได้ นักลงทุนสามารถถือต่อ และในค่ำคืนนี้ทางสหรัฐไม่มีประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจ สำหรับกำหนดการของข่าวในสัปดาห์นี้ นักลงทุนสามารถดูได้จากตารางนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีครับ